บ อื้อ น้ำลายแตกนำ
ว้าว
โอ้พี่น้องเอ้ย
ทำไมแซ่บเลย
<laughs>
เด้อพี่น้องเอ้ย มากินแกงหน่อไม้เด้อ
จนกลืนน้ำลายนำผู้ผู้
ทางเพชร
แม่เพชรกะสบายดีพี่น้อง
ยี่
มาพบพ้อกับสองสาวผู้ไท channel อีกแล้วพี่น้อง <laughs> สบายดีบัดสุขุสุคนเด้
แน่
อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในภายในประเทศเนาะที่ต่างประเทศ ว่าอยู่จะอยู่สหรัฐอเมริกา ก็ดีเนาะมื้อนี้สาวผู้ไทยสิมา พาทุกคนมาแกงหน่อไม้ หน่อไม้อาหารแบบบ้านๆบ้านเฮานะพี่น้อง ของแซ่บบ้านเฮาเลยแหละเนาะ พี่น้องคือสิ คิดฮอด แกงหน่อไม้สดร้อนๆใส่กับแมงกุดจี่พี่น้องนี่ แมงกุดจี่ที่สาวผู้ไทยไปขุดน่ะนะ อืมอันนี้แม่นแม่ขุดมานำเนาะ เพิ่นน่ะ แกงใส่แมงกุดจี่ยามนี้มันมันเด้พี่น้อง สาวผู้ไทยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ใส่แมงกุดจี่เนาะกุดจี่แบบขุดเอาตามขี้งัวขี้ควายตามธรรมชาติบ้านเฮาเลยพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สดกินร้อนๆใส่ผักสะแยงเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
กับลูกสาวแน่พุ่นนะ
โอ้ยดำมาแล้ว
สบายดีซอละสบายดีลูกๆยี่ น่าสาวลาได้แมงกุดจี้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินแกงหน่อไม้ใส่แมงกุดจี้น้ำสาวอลาเด้อนะ โยโยย่า <laughs> เพิ่นยังว่าบ่ทันอ้อเนาะพี่น้องกำลังได้ควบกับหกเดือน เพิ่นก็เว้าภาษาของเพิ่นนั่นแหละ <laughs> อันนี้คือลูกสาวผู้ไทย อันนี้คือแม่เนาะแม่กำลังปอกหน่อไม้อยู่พี่น้องหน่อไม้กำลังหามาแบบสดๆเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อค่ะมากินแกง หน่อไม้น้ำสาวออล่าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แกงหน่อไม้สดร้อนๆแล้วก็หุงข้าวเนาะพี่น้อง หุงข้าวเจ้า หอมๆใส่ผักสะแยงห้าวเนาะยามนี้สิมีผักสะแยงห้าวผักสะแยงน้อยบ่มี แล้วก็ใส่ผักผักเหม็นผักเน่าเนาะผักข่าอะนะ ยี่สาวอลาว่ายี่ใส่แมงกุดจี้นำเนาะ
อีดูดคน
จี
ดูดคนอีลา
<laughs>
บ่
นี่ หน่อใหญ่ๆยามนี้ก็ยังมีเนาะยามนี้แม่นยามแห้งแล้งพี่น้อง อันแม่เพิ่นไปนาแล้วหามาเนาะไม่ได้ ไม่ได้ไปอั่นพาพี่น้องไปบุป่าหาหน่อไม้ โดย
เอามาน้ำนะเอามาช่วยเด่น เหี่ยหมด
<laughs> ผู้ซอยหรือผู้ซ้อเนาะอันนั้นน่ะเนาะสาวอลา สาวอลาสิซอยแกงหน่อไม้บ่ลุ ผู้ซ้อเนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็นหวัดเป็นน้ำมูกบ่สบายปานใด <laughs> ซ้ออยู่ ลูกไม้อันไผบ้านน่ะนะพี่น้อง <coughs> ลูกไม้ไผบ้านเนาะบ่แม่นลูกไม้อัน อันป่า ลูกไม้ไผ่ป่านะ บ่ฮู้ว่าพี่น้องฝั่งไทยสิเอิ้นอันลูกไม้ไผ่บ้านคือกันบ่เนาะ ไม้ที่ว่าเขาเจ้าเอามาจักสานเฮ็ดกระบุงกระต่าเฮ็ดของหั้นนะ แบบจักสานนั่นหัตถกรรมได้หลายอย่างเลยพี่น้อง
อย่าไปกินมึงนู่นนะมันกินเลยนะ
อ้าไปกินแมงจุจี้ดิบเลย <laughs> ดื้อแท้สาวอาลานี่
ไปไป
พ่อสาวผู้ไทยเพิ่นจักสานโหดมวยอยู่พี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปสาวผู้ไทยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิธีการ จักสานหัตถกรรมเนาะด้วยไม้ไผ่บ้าน
มันห้องเลย
เพิ่นสานคองแล้วก็สานอันโหดมวยนึ่งข้าวนี่พี่น้องพ่อสาวผู้ไทยเพิ่นสานเป็น อ่ะเราติดตามชมคลิปต่อไปเด้อ พี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง <laughs> เนาะกดติดตามเพื่อกำลังใจสาวน้อยๆออนไลน์หน่อยเด้อเพื่อพี่น้องเด้อนะ เนาะสาวน้อยออนไลน์สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินตามธรรมชาติแบบวิถีชีวิตบ้านๆ <laughs> ว่าเอาหยังเนาะ นี่หลังจากที่ปอกแล้วเราก็มาจักเป็น เป็นอันตอนน้อยๆเนาะพี่น้องแล้วก็เอาไปต้ม ไปต้มให้เพิ่นจืดแล้วแล้วก็เราก็ มายียานางแกงเนาะมีหลายขั้นตอนอยู่ มียานางใส่เขียวๆ อ่ะเราติดตามชมตอนต่อไปเนาะตอน สิแกงเนาะว่าสิ ปรุงแต่งหยังแน่เนาะ เอาเราติดตามชมคลิปต่อไปเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เนาะสาวน้อยอาลาเนาะ นี่แล้วก็เฮามาจักแบบนี้พี่น้อง คุณหญิงแม่เพิ่นทำการจักหน่อไม้แบบสดๆหามาแบบสดๆเลยพี่น้อง พี่น้องที่ว่าไปต่างที่ต่างแดนก็คือสิเยอะกินเมนูแบบแกงหน่อไม้อาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ไปอยู่ในเมืองในวันที่เจริญรุ่งเรืองหลายก็กินแต่ซี้นแต่ผัดแต่จืนก็เบื่อเลยเนาะพี่น้อง
อืม
คิดฮอดอาหารแบบ
งาน
อาหารบ้านๆแกงหน่อเมาะหน่อไม้บ่แกงอิหยัง
พอพอพอ พอ
แกงขี้เหล็กบ่ไปหมู่นั้นนะอาหารบ้านเฮาค่ะกินยามใดก็บ่เบื่อ
พอ โอ้ยเอาไป
เห็ดพี่หมอเห็ดพี่หมอแต่เกิดพี่หมอ
เอ้ามาคอนคอยานางกับอันนั้น
เขียนเงาเขียนเงา
พอพอดีพ่อเพิ่นนำ
แต่เกิดพี่หมอ
เป็นเครื่องพี่มอพี่น้องอันทางฝั่งไทยพี่น้องฝั่งไทยที่เอิ้นว่าพีพีพีฟ้าเด้อเนาะพีฟ้าอันนี้นะเฮ็ดมีดนะบ่เฮ็ดมีดเฮ็ดงาวนะ
เออเขียนมีเขียนเงาเขียนเงา
เพิ่นเอาผ้าเขียนมีดเขียนงาวพี่น้องนี่วันที่อันเท่าเลยแหละ
เราก็ไล่เบิ้งวันที่สิบเจ็ด
ฮะ วันที่สิบเจ็ด
เราออกไปค่ำ
วันที่สิบเจ็ดออกใหม่แปดค่ำเนาะ
ห้องเป็นสาม
เดือนสามลาวบ่
เป็นสามคนสามลาว
เดือนสามสากล เดือนสามสากลเดือนสี่ลาวพี่น้องแม่แม่กุ้ม
แม่น้องแป้ม
แล้วก็แม่เอ้ยแป้มนี่แล้วก็แม่เอ้ยกุ้งสีพรพี่มอเนาะพี่น้องเราติดตามรับชมอยู่ช่อง YouTube saophouthaichannel เด้อว่างมือซื้อมือนึงแล้วก็พรพี่มออยู่เถินแม่ทัพพูดเนาะสาวผู้ไทยก็ได้ลงไปแล้วเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรับชมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจเฮ้อ
ไม่พี่หมอของเพิ่นนะ
เป็นกำลังใจเฮ้อทำคลิปต่อไป
พี่หมอของเรา เออ
เอาไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยคนกินลักฮะโซนเด้อ <laughs> คนกินลักคนกินลักหลังจากที่ว่าย่างมานานแสนนานก็สาวอาลาก็มาฮอดอันโซนอันแม่เฒ่าแต้นเพิ่นแล้วเนาะนี่มาหาขอผักเน่าสิแกงหน่อไม้มาสู่แม่เฒ่าเพิ่นกินนะนะกินซุมแซวนะพี่น้องนี่ผักเน่าเอ้าลืมลูก <laughs> มามามาเสียวเฮามาจะไปหาเย็บเครื่องปลูกแม่เฒ่าเด้อนี่แทนแทนแทนนี่คือกกผักเน่าน้ำน้ำมันสิปักลูกอันนี้คือกกผักสะอมสะอมบ่เนาะพี่น้องฝั่งไทยจะเรียกว่าสะอมบ่เนาะเนี่ยคอมเมนต์มาบอกสาวผู้ไทยหน่อยเด้อถ้าว่าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อบ่ว่าสาวผู้ไทยก็เอ้ยไปลักผัก <laughs> ไปหาเด็ดผักแม่เฒ่าแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องโอ้ยเนาะลูกสาวก็ได้นี่นี่นี่จับจับนี่แม่สิเด็ดผักอันนี้ให้นี่อันนี้คือบ้านสาวผู้ไทยที่ว่าอยู่ฝั่งลาวนี่จะฮ้องจะฮ้องกกผักอันผักข่าหรือว่าผักผักมิ้นผักเน่าเนาะแล้วแต่เขาเจ้าสิฮ้องอะนะบางท้องถิ่นก็ฮ้องบ่คือกันลำเลยค่ะ <laughs> เอาสาวละเป็นผู้ถือลูกเป็นคนถือเด้อถือดีๆเด้อลูกเด้อนี่นี่เจ้าเอาเบิดนี่เออเจ้าเอา จะเอาเบิดนี่อ่ะน่ะจับก็มีขีดจำกัดอีได้กำลังแตกอ่อนๆงามๆพี่น้อง หลังจากที่ว่าเราเก็บมานานแสนนานก็คือได้แล้วพี่น้องก็บ่นานปานใด <laughs> นานนำไปอันนั้นลู่น้ำพี่น้องเอ้ยหอมหอมว้าตัวผึกลงใส่ตอนนั้นแกงหน่อไม้เพิ่นหม้อพดๆบกๆๆๆหั้นนะว้าตัวกลิ่นหอมตวนทวนถ้าว่าผู้ที่บ่กินก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะสาวผู้ไทยนี่กินมักเนาะบางทีเพิ่นนำผู้แบบเป็นประดงประดงอิหยังนี่ก็กินนี่พิษเด้พี่น้องบ่ควรกินเด้อผู้ที่ว่าเป็นประดงข้อประดงนะปวดตามตนตัวนะพิษเนาะพิษกับพยาธิตัวนี้เนาะถ้าว่าใครที่บ่เป็นหยังก็กินได้เลยแซ่บสาวผู้ไทยนี่มัก <laughs> ไปไปไปหาเก็บใบยะนางทุกคนแล้วก็ปลูกหลายอย่างพี่น้องปลูกมักนอกมักนาวอันนี้มะนาวเครือกำลังเป็นดอกเป็นหมากนี่น้อยนี่หมากของเพิ่นเนาะนี่เพิ่นปลูกยานางไว้เพิ่นว่านี่พอได้ใช้อยู่นี่เนาะยานางอยู่ดงอยู่อยู่ดงอยู่กระโคกเลยพี่น้องแหละเอามาปลูกไว้ในเฮือนในครัวเรือนเนาะเพราะเพื่อว่าสะดวกในการอันแต่งอยู่เขากินนะเพื่อสิเอาเวลาสิแกงหน่อไม้ก็บ่อยากไปหาซื้อหาทางไกลเนาะแบบว่ามาปลูกไว้ในเฮือนเลยในสวนเนาะไปสวนครัวเพิ่นก็สิปลูกหัวสิงไข่ปลูกหลายอย่างเอ้าต้นมะม่วงเนี่ยยังนะหากระปลูกปีกายนี่เป็นดอกแล้วนะป๊าดคักแท้วะคักอะไรพี่น้องมะม่วงมันก็ตอนกิ่งนะเนาะตอนนี้สาวไทยก็สิมาปิดเอาเบอร์ยานางว่าพี่น้องงามงามเคี้ยวก็เคี้ยววิธีแกงหน่อไม้ใส่แกงหน่อไม้ยานางนี่เป็นเป็นยาได้พี่น้องเป็นยาเย็นเป็นว่าเป็นสมุนไพรเนาะมีคุณประโยชน์เด้นี่ถ้าว่าเรารู้จักแนวรักษาโรคก็เอาไปเป็นยาพื้นเมืองได้เนาะเพิ่นปลูกหลายอย่างเลยเนาะต้นมะละกอต้นมะฮุ่งต้นใบขี้หูดก็มี
หลาย
นี่ใส่ข้าวเบื่อลงไปบัดนี้แล้วก็ทำการคนๆๆเนาะพี่น้องอือมาพดแล้วมาพดแล้วเป็นไอทวนๆขึ้นมาเลยแต่งอยู่ขอกินแบบว่าชนบทแบบบ้านๆเลยพี่น้องห้องครัวบ่ได้หรูบ่ได้หราเนาะเรือนสาวผู้ไทก็ได้แบบบ้านๆ
เจ้าว่าสินำใส่
น้ำพอดีข้นแล้วส่ำนี้พอดีแซ่บเนาะ อืม บัดนี้หลังจากที่เราปรุงแล้วเราก็ค่อยคน อยู่ตลอดเนาะเพราะว่าย้าน ข้าวเบื่อเพิ่นติดหม้อย้านไฟไหม้หม้อนะพี่น้อง ย้านมีกลิ่นคิวอ่าแมงกุดจี้เด้อค่ะ แล้วเราก็ปะให้เพิ่นพดบกบกปอกเนาะให้เพิ่นสุกจักประมาณสามสิบนาที แล้วเรายังบาจากปรุงแล้วก็ยังผึก ผักเน่าหรือว่าผักอืม สะอมบ่เนาะ ใส่ลงไปแล้วเราก็ปรุงรับประทานเนาะ เอารอติดตามตอนต่อไปพี่น้องสาวผู้ไทยสิพาทุกคนไปกินแบบชุมแซวหลายคนนะพี่น้องเอ้ย แบบชุมแซวกับพี่กับน้องกับป้าลุงหลายคนกินแบบแซ่บๆร้อนๆ รอรอติดตามช่วงต่อไปเนาะ บัดนี้เพิ่นอีแม่ก็ปรุง ผงชูรสลงไปเนาะ รอชมบรรยากาศกินข้าวสามัคคีเด้อทุกคนเด้อ บัดนี้ก็ได้เพิ่มเติมแล้วพี่น้องปลาเป็นคนเพิ่มเติมแล้วก็สิได้ซื้อผักสะแยงเนาะผักสะแยงข้าวเก็บตอนเก็บข้าวนาปีเนาะตอนเดือนสิบเดือนสิบสองเดือนธันวานะพี่น้อง แล้วเรามาตากแดดให้เพิ่นแห้งเราเก็บกินได้เป็นปียังแบบสะแยงข้าวนี่หอมหอมกว่าผักสะแยงน้อยอีกพี่น้องแม่สาวไทยมันก็ไปเก็บมาไว้กินทุกปีเนาะมาแกงใส่หน่อไม้แล้วก็แกงใส่ปูใส่ปลาใส่หมูปูหมูปลาแซ่บหอม เก็บไว้ได้เป็นปีอีกรสชาติแบบว่ายังแซ่บยังหอมคือเก่าพี่น้องสิใส่อะไรได้อ้าวปวดขาเลยนะ อืมเอามาใส่เนาะใส่ผักสะแยงน้ำแล้วก็ใส่ผักข่าผักสะอมน้ำเนาะแต่ว่าแบ่งให้ผู้ที่บ่กินอันผักข่านะแต่ว่า
งานน้องจังหวัด
ชิมกันเนี่ยรู้แล้ว
คุณแม่ว่าคือว่าสิจางๆว่าใส่อัน ใส่อันเกลือสิหลายๆจึงเค็มเพิ่นว่า ยังกินบ่เบิดจักเทื่อเนาะ <laughs> ของดีมีน้อยก็ต้องแบบว่า เฮ็ดสิเค็มๆแน่นะพ่อแม่พี่น้องผู้ซิมแล้วแซ่บบ่แม่
แซ่บแซ่บแซ่บนี่ชิมนู่นนี่แซ่บเลย
อืม มามามาซิมกันพี่น้อง อืมหอมหอมผักสะแยง หอมผักสะแยงแล้วก็หอมยะนางนะพี่น้อง มามามาซิมกันมา ฮ้อนเป่าซะก่อน อืม ยาวโลด แซ่บแซ่บแซ่บพอดีแซ่บ พอดีนัวๆปลาปลาร้านะพี่น้องนัวปลาแดก
รับก็ให้พ่อทำหนอม ตอน
อืม อืม ใจอยู่ ตอนนี้ก็คือสิสุกแล้วเนาะสิได้ปรุงแล้วพี่น้องสิได้รับประถงประทานแล้วนะ ไป ไปอัน รับประทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อเด้อพี่น้องมากินแกงลูกไม้เด้อกับข้าวหุงเนาะ ไปไปแล้วก็ไปกันเลย ไปไป เอาไปเออกันกินก่อนพี่น้องซุ่มแซว ตอนนี้ก็มาฮอดเฮินเลยเอิ้นไปเต้นแล้วเนาะเอิกเอิกแล้วละได้ แล้วละบ่อะไรนะเข้านะซุกแล้วบ่เข้าหุงฮะ
พารถไปปลูกซากก่อน
<laughs>
แซ่บก็
ฮอดแล้วได้มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินอยู่ลูกเอา
เอิกเอิกกันก่อน มามามา
เอามาพี่เด่น โอ้ยเสียมา
เอิกก็สิมานี่แหละเนี่ย มาชุมแซวกันอยู่นี่สแตมก็มา
แล้ว
ป้าเขาหุง
เขาใครขอดูว่ากู มาได้ไหมเท่าเอ้ย
ผู้ตักข้าวหุงหอมได้ข้าวหุงฮะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินกับข้าวหุงฮ้อนๆแกงหน่อไม้ก็ฮ้อนๆเนี่ยมีแต่แนวฮ้อนๆอากาศใครแต่ว่าอากาศสิเย็นๆแน่เนาะ
ปลาหม้อก็ไม่ได้เอามาครับ
กินตัวนี้เนาะตรงเสร็จ
มา
ไปเต้นบริการข้าวหุงเนาะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่พี่น้องอยู่ทางลาวหรือทางไทยมาเด้อ
พี่น้องต่างประเทศก็มาเด้
เราก็กินว่าแกง
มาเด้อมาเด้
อ
ไม้มัน
อ
กินแกงหน่อไม้อาหารบ้านๆเฮาเนาะซุมแซวอาหารแซ่บบ้านเฮา
แววแล้ว
แบ่ง
แล้วนี่นะ
เราจะกินว่า
แบ่งให้มันได้
เอาเขาวงเดี๋ยวเราแต่
ป้า
เอาเอา
คอกุ้งก็มีนะนี่นะ
โคกุ้งกะหมี่ป่นปลาดุก
กุ้งพี่น้อง บดปลาดุกก็มีพี่น้องมีแต่อาหารแบบธรรมชาติบ้านเฮาเลยนี่
ก็มุงน่ะเอาไปแล้วเปล่า
ไม่เลยย้ำย้ำ
โทรศัพท์ตกแกงหน่อไม้นี่แหละ
ร้อยกินบ่แกงไม้
ยังไม่กิน
เอาแล้ว
กินบ่แกง
จะมาผลสิตื่น
ไม่ได้เห็นพ่อแม่พี่น้องไม่เห็นแหละ
กินกับข้าวเนาะลูกเนาะ
ไม่เชื่อไม่ทำมิดเนาะ
นี่เด้
มา
อืม
โอ้ใหญ่ว่าจะไปชง
เอาไปช่วงเขาละเอาแล้ว
ไปส่งเธอไม่เท่า
ยันเราอยู่
จานนั้นน่ะจานเราเด้อบอกแล้ว
แล้วแล้วแต่จานตัว
มาเด้อพี่น้องเด้ออ้าผู้สาวน้อยก็กินแซ่บบ่ผู้สาวน้อย
จานเราครับ เชื่อพลมาเคยเชื่อพลมาแล้วก็มาชงแล้วก็
แซ่บนะวะลูก
แซ่บบ่
กันเลย ว้าวดิแม่เขินโอ้ยทำมาปี
คือ มาเด้อกินแกงลูกไม้ แกงลูกไม้ชุมแซวได้ กับกะหุงนี่ว้า
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ไม่ทำอีกเนี่ย
ลูกไม้ห้ามาแต่กอสดๆเลย
เบิ่งเขาตาไปได้โยก
กินแบบแซ่บๆดู <laughs> สุดคำใหญ่ๆแบบว่าฮ้อนโลป้าเบื่ออีแล้วเหรอ
กินแบบแซ่บๆลูกกัน
<laughs>
กินเถอะไปถ่ายลงเพชรนะ
ลง YouTube
กินแบบแซ่บๆบ่หลายคนบ่ลง
ลงยูทูบนะ
YouTube
ลง YouTube ลงเฟซพี่น้องได้นับลายไล่นำ
นี่จะมาฆ่าบ่หอมหูเลย
เจอ
<laughs>
เชื่อบักข้ามาเด้อมาเด้อบ่
เชื่อ
ใส่ผักขาผักเน่าเนาะ
เชื่อแล้ว
นั่งไปกับกูนั่งลงย่อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งลงย่อ
นั่งเลยนั่งเลยนะแบบบ้านๆเฮา
เราก็กินก็
เฮ็ด เฮ็ดตาโปะเป็นเพื่อไม่เชื่อแน่
ไม่ได้
<laughs> อ๋อเต็ม
อย่ามาเจอตู้
ถ้วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เนี่ยว่าใส่ตู้เย็นเนาะ
เห็ดตาบบ่มีเห็ดตาบค่ะ
ที่โบกนะ
มีเห็ดเสื้อน้ำเนาะป้าตะแซ่บแต่ประเดะโยกก็มีเด้พี่น้องอื้อมีแต่อาหาร
พอกันเลย
เออจูดแล้ว
บ้านเฮา
รักกัน
กินเข้าไปให้แม่นะ
เบิ่งซิมเบิ่งจักคำ
กินตัวโหล
ใหญ่
ไปเถอะนะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วกินข้าวแล้วมาแล้ว
อย่าจับบงนะอย่าจับบงนะ
แม่จีเนี่ย
ก็เลยหนุกก็จะยังแต่อันนั้นมันเข้าละ
แซ่บอะลิจำคักจำแน่เนาะจนประเดะโยกกับข้าว
อย่าให้ก็อาย
โอ้แซ่บบ่แม่ผู้แกงได้เลยนะ
แซ่บแซ่บไปอะไรนั่นแซ่บแกงก็แซ่บไปนอกแกงเนาะ
<laughs> แม่ครัวได้เลย
ครับ อืม
ผู้อีแม่ให้กินให้แตกแซ่บอื้อน้ำลายแต้นำ
มากูทำไมแซ่บเลย
ผู้พี่น้องเอ้ย <laughs>
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินแกงหน่อไม้เด้อ
จนกลืนน้ำลายนำผู้ผู้
ทางเพชร
แม่เพชรกะ
อู้
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะผู้
อืม
แกงหน่อไม้ฮ้อน
เออผู้สแตมกะเก่งขนาดสแตมกะ
มันแซ่บกระดอก
พูดแล้วเขาหุงนะเพิ่ม
กินเผ็ดก็ได้ไอสแตมกะ
พูดแล้ว
พูดแล้วอ่ะแล้วแต่นอกนี่
เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ผู้สาวซ้ำน้อยกะ
อย่างที่น้อง
อืมมันมันแซ่บ
อืม
ๆผู้สาวไทยไต้กะ
อืม
ผู้สาวไทยใต้อันนั้นเบาเบาผู้ไทยได้เลยนะเบาผู้ไทยน้อย
เอาอะไรอีกเพิ่นนะ เดี๋ยวก่อนนะ
น้ำนานแล้วคุณจะออกมาดู
มาเด้อเปิ้ลเลย
ผู้ตีเลขนะลิ้นเชยอยู่
มาเด้อกี่เอ้ย
ห้อง
แกรู้ไหมเด้อ
แม่เลยไหม
ห้องอยู่มาดู
แล้วจะหามาเนี่ยกิโลจังมา
ฮะ ลุกขึ้นเอาขึ้น
รู้จักไหม
ตุ้นไปเลยค่ะเฮ้ย
แซ่บบ่แม่แตน
อัน
แซ่บเด้อมาเด้อมาเด้อ
แม่ยิงไทยกับพงเข้ามานี่นะคนละทหาร
แซ่บแซ่บอยากรู้ไหมบ้านเฮา
ไอ้ยาดีกับพ่อกับแพะ เนี่ยอันผู้ชายที่เรา
ถังโคกุ้งเนาะ
โอ้ก็ไหม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวหลมเด้อ
ข้าวสามัคคี
โทรมาโทรศัพท์มันมันทำมีพอเป็นไว้เป็นไว้เป็น
มามามา
ไว้เดินกันมาแล้วก็กระดับหนาเธอเขาลืมไปครับ
มัน ยาดีกระเป๋ากินไหม
ไม่ต้องมีจักมาโทรมาว่ะกินบอลต้มกินบอลต้มไก่ว่ะ กินต้มไก่ไปเชียงใต้เนี่ยพระเท่า บ้านทางใต้ว่ะ
แมงกุจี้
ตั้งแม่นแล้วล่ะว่ะ เขาไปห้าม
แล้วคุณจุจีไหนก่อนไหนไว้
อืม แบบ มามาสาวผู้ไทก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะสาวผู้ไทก็หิวข้าวแล้วบัดนี้นะเห็นแม่เพิ่นกินก็กลืนน้ำลายอึกอยู่
ข้าวกิน
<laughs> ขอบใจเด้อที่ติดตามรับชมคลิปสาวผู้ไทแต่ต้นจนจบ
ฮะ
เบิ่งคลิปแล้วจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย